ยังไงเสียฉันจะขอล่วงหน้าไปหาไอ้กล้ามันก่อนก็แล้วกันอะไรที่ฉันทำได้ฉันจะทำไปก่อน ผู้ใหญ่กับคนอื่นๆรอให้ฟ้าสางก่อนค่อยตามไปเถอะนะ อย่างน้อยก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคน แล้วเองเล่า ความปลอดภัยของเอง เอาไปไว้ที่ไหนเสีย ผู้ใหญ่บ้านถามกลับด้วยความเป็นห่วงจากใจจริง แน่นอนว่าเพื่อเป็นการรั้งตัวพรานหนุ่ม ไม่ให้เอาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายโดยลำพัง วิธีรับมือนั้นมีอยู่หากแต่ต้องรอเวลาให้เห็นแสงตะวันก่อนเท่านั้นจึงจะได้ประสิทธิผลเต็มที่ แต่แล้วกลับกลายเป็นฝ่ายผู้ใหญ่บ้าน และลูกน้องจำนวนหนึ่ง ที่อยู่ตรงนั้นเสียเองเล่า ที่พ่ายแพ้ทั้งคำพูดและแววตาของพรานพร้อมบอกชัดว่าทุกถ้อยคำที่ถ่ายทอดมานั้น มันไม่มีอาการโป้ปดหรืออยากอวดดีเลยจนนิดเดียว ฉันกับไอ้กล้า กินกันไม่ลงหรอกจ้ะ นั่นนับว่าจริง อย่างไม่มีสิ่งใดมาโต้แย้งได้ เพราะจากที่เล่ามาก่อนหน้านี้ ปอบอาคมในตัวหมอกล้าต้องการอีกครึ่งหนึ่งของพลังชีวิตที่หมอกล้าใส่เข้าไปในตัวพรานพร้อมแต่มันทำไม่ได้หลักฐานคือเหยื่อยังอยู่ตรงนี้ โดยปลอดภัยดีทุกประการ ทั้งที่ความจริงแล้วน่าจะจัดการได้ตั้งแต่อยู่ในกระท่อม เพราะช่วงเวลานั้น พรานพร้อมจิตใจหาได้เข้มแข็งแม้สักนิดเดียวทั้งเสียใจ สับสน จนถูกปอบร้ายใช้มนต์ลวงเข้าฝันสร้างภาพหลอนเอาง่ายๆในความคิดของผู้ใหญ่แล้ว มันต้องมีเหตุขัดใจอะไรบางอย่าง จึงทำให้ปอบอาคมซึ่งหิวโหยกระหายกลิ่นเลือด จำต้องตรงดิ่งมาที่นี่ หนึ่งอาจเป็นด้วยกลิ่นอันหอมหวนของไอ้คำปันมันเกินต้าน แต่อีกหนึ่งคงหนีไม่พ้นในร่างซึ่งถูกครอบงำโดยจิตปีศาจนั้นยังหลงเหลือส่วนเสี้ยวของหมอกล้าอยู่ และนั่นล่ะสิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องการ แม้จะเพียงเสี้ยวของเสี้ยว ทว่าเท่านั้นก็มากพอแล้วที่จะคืนชีวิตให้หมอหนุ่ม เพียงแต่เขาต้องอยู่ในสถานะไม่ใช่มนุษย์เต็มร้อย เช่นเดียวกันกับพรานพร้อมเพื่อนรักไปตลอดกาลเท่านั้นเอง ตกลงตามนี้ก็แล้วกันนะผู้ใหญ่ อย่างน้อยร้อยเห็นเส้นลายมือแล้วค่อยพากันตามไป ฉันรู้ว่าตอนนี้ไอ้กล้าอยู่ที่ไหน เอาเป็นว่า ยังไม่ทันจบประโยค ผู้ใหญ่ยื่นของบางอย่างให้พรานพร้อม บอกว่าเมื่อพบหมอกล้าหรือกล่าวคือปอบร้าย อย่าเพิ่งผีผามทำสิ่งใดลงไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเอาตัวเข้าแลก แต่ให้ใช้สิ่งนี้ก่อนต่อให้ปอบอาคมร้ายจะเก่งกาจแค่ไหน ก็ไม่มีทางจะหักเอาชัยกับสิ่งนี้ได้ง่ายๆไม่มากก็น้อย คงช่วยยื้อเวลาจนกว่าพวกผู้ใหญ่ จะตามไปถึงที่นั่น และช่วยกันได้ทัน พรานพร้อมรับเอาของสิ่งนั้นมา ไม่จำเป็นต้องพินิจกันให้มากความก็รู้ว่าคือหุ่นพยนต์ ด้วยว่าตนเองก็เป็นหนึ่งในอาถรรพ์ของชนิดนี้ หากแต่แตกต่างกันที่วิธีสร้างตนเป็นพยนต์มนุษย์แต่ที่อยู่ในมือคือหุ่นพยนต์ อันเกิดจากการสารเสกตอกอาคม พร้อมประจุพระเวทลงไปจนเข้มขลังมีชีวิตดิ้นได้และคงขยายร่างใหญ่ปานคนยักษ์เมื่อเจอศัตรูผู้เป็นเจ้าของ อีกอย่างหนึ่งที่พรานพร้อมมั่นใจ เกี่ยวกับพยนต์ตัวนี้คือร้ายกาจกว่าตนหลายร้อยขุม สิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านบอกนั้นเป็นจริงทุกประการ ปอบอาคมหมอกล้าไม่มีทางเอาชนะได้ง่ายๆ และนั่นอาจหมายถึงเหตุการณ์สำคัญต่อจากนั้น ผู้ใหญ่อาจสามารถดึงหมอกล้าให้ขึ้นมาจากขุมนรกมีชีวิตอีกครั้งก็เป็นได้
ส่วนเรื่องของเจ้ากล้านั้นเองไม่ต้องเป็นห่วง ข้าตามไปเจอได้ทันแน่ๆขอให้เชื่อข้า
ยังไงหรือผู้ใหญ่ด้วยวิธีไหน พรานพร้อมมิวายถาม รู้อยู่เราแล้วว่าผู้ใหญ่บ้านนามว่าอาจ ผู้ที่พร้อมจะรับเอาทั้งตนและหมอกล้าเป็นลูกผู้นี้เก่งแต่ถ้าไม่มีใครบอกแล้วจะรู้ด้วยวิธีใด พรายกระซิบงั้นหรือ
เอาเถอะนาประเดี๋ยวถึงเวลาเองก็จะรู้ได้เอง
ผู้ใหญ่บ้านตอบเลี่ยงๆเบี่ยงประเด็นไม่อยากให้เสียเวลา พรานหนุ่มได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งอยู่ครู่ พยักหน้าเป็นการเข้าใจ ครั้นแล้วจึงตามจิตสัมผัส ตรงไปหาหมอกล้าทันที ทางด้านผู้ใหญ่บ้าน คล้อยหลังที่พานพร้อมจากไปแล้วสั่งการให้ลูกน้องว่า หากคนมาคบยามใดก็ตามให้เตรียมพร้อมรอ ต่อเมื่อตัวเองลงมาจากบ้านนั่นล่ะค่อยว่ากันอีกที ท่ามกลางความเงียบสงัดช่วงสุดท้ายก่อนหัวรุ่ง ป่าช้าบ้านหลงเหลงผีตายหาตายโหงทั้งหลาย ต้องพากันหนีหัวซุกหัวซุน เป็นผีไม่มีหลุมรอบสองเมื่อหมอกล้าจับจองเอาพื้นดินอาถรรพ์เป็นอาสมของตัวเอง นั่งสงบนิ่ง รีดเร้นอาคมให้นิ่งเป็นเส้นดังเส้นด้ายที่ตึงขึงเพื่อที่การใช้งานเข้าจริงจะไม่ได้เกิดปัญหา จิตเพียงส่วนเสี้ยวของหมอกล้า จะไม่โผล่ขึ้นมาขัดขวางเอาอีกอย่างคราวก่อน อาคมที่ถูกขัดเกลาจนเป็นเส้นบรรจงสารเป็นกรงขังขณะเดียวกันไอ้ดวงจิตเพียงส่วนเสี้ยวที่ว่านั้น ก็พยายามอย่างเต็มที่ในการแทรกแซงแต่ยังว่าหมากับราชามีเรื่องเล่าและคำเปรียบเปยมาแต่นานนมใครแข็งแกร่งมักได้เป็นราชาทว่าเมื่อเกิดการสลับตำแหน่งกันแล้วย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายในการทวงคืน เพราะนั่นย่อมเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ราชาอ่อนแอจึงพ่ายแพ้ถูกกระชากลงมาเป็นม้า ฝ่ายราชาใหม่ มีหรือจะยอมง่ายๆหากจะต้องกลับไปเป็นเบี้ยล่างให้ขึ้นคล่อมแล้วหวดตีไปทั่วไม่มีเสียหรอก
เฮ้ยมนุษย์อย่างพวกเองทำไมวุ่นวายกันนัก ประเดี๋ยวคนนั้นเข้าคนนี้ออก แล้วเอาแต่สร้างความวุ่นวายในสถานที่ดูแลของข้า ลำพังวิญญาณอีเอี่ยมดวงเดียว หากมันจะต้องกระเทือนกันทั้งป่าช้าขนาดนี้ ข้าจะปล่อยให้มันหลุดไปจากการดูแลเสีย จากนั้นก็พากันไปให้ไกลๆ ทั้งผีทั้งคนครึ่งคนครึ่งผีไปเสียไปเฮ้ย
นิ่ง ปอบอาคมหมอกล้ายังคงนั่งหลับตานิ่งปล่อยให้ยายกะลาตากะลีเท้าสะเอวบ่นไปตามเรื่อง ในฐานะผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้ แม้จะรู้อยู่เต็มอกว่า ชายหนุ่มที่นั่งสงบนิ่งเป็นครั้งที่สองในสถานที่เดิม ไม่ธรรมดาทว่าจะให้หลบหนีไปอีกอย่างคราวก่อนเห็นทีจะไม่ได้ ประเดี๋ยวตำแหน่งจะโดนริบเรือนเรียกคืนไปเสีย ตนทั้งคู่ จะกลายเป็นผีเร่ร่อนไร้ที่นอนยามดวงตะวันโผล่เข้ามีเดือดร้อนกันหนักเลยหรือฉะนั้น ลองเสี่ยงเสียงแข็งไล่ไปเสียเผื่อมันจะกลัวในอำนาจอยู่บ้าง
อุบะเจ้านี่คิดจะแกล้งเซ่อนั่งเธอมาเลอเป็นตอไม้อยู่แบบนี้ คิดหรือว่าจะเป็นอย่างคราวก่อนดี ในเมื่อกล้ามาลองใช้ที่ดินของข้า ข้าก็จะลองให้เองได้รู้
เสียงเปรี้ยง ฝ่ายตากะลีวางอำนาจยังไม่ทันจบประโยคดีกลับมีอันต้องกระเด็นหายไปกับความมืดตามด้วยเสียงทั้งดินทั้งต้นไม้หักโค่นสั่นสะเทือนโคมคราม ปอบอาคมเกิดรำคาญสะบัดฝ่ามืออัดกระแสพลังเข้าใส่ยายกะลาพันกลายเป็นผียายไม้ตากะลีตายรอบสองโดยไม่ทันตั้งตัว ไอ้กล้า มึงพอแค่นั้นเถอะวะ และก่อนที่หนึ่งในนายผีป่าช้าจะถูกกำจัดไปอีกตนพรานพร้อมก็มาถึงและด้วยความซื่อตามวิสัยตะโกนห้ามสุดเสียงคอเป็นเอ็น ปอบอาคมถอนใจด้วยความนายปล่อยยายกะลาหนีไป กรอกในตาแดงวาบ มองพรานหนุ่มบอกชัดถึงความระอา
ให้พร้อมเอ้ยให้พร้อม บทจะโง่ก็โง่เสียจริง บทจะซื่อก็ซื่อเสียสิ้น ทั้งรู้ว่าไอ้กล้ามันไม่อยู่อีกแล้ว ยังจะดื้อรั้นเรียกมันมาหาพระแสงอะไร หรืออยากจะได้ยินเสียงมันอีกสักครั้ง ได้ กูจะส่งเคราะห์ให้ ก่อนจะควักเอาไอ้ที่เต้นตุบๆของมึงออกมาพร้อมเกลือแก้ว
พรานพร้อมโขบกรามแน่น เมื่อมิตรภาพถูกล้อเลียนนำมาล้อเล่นอยากจะพุ่งเข้าหา แล้วสู้เสียอย่างคนบ้าคลั่งแต่ทำไม่ได้ ผู้ใหญ่บ้านบอกเอาไว้แล้วเมื่อเจอหมอกล้าอย่าผีผลามหากตนยังอยากได้เพื่อนคืน มีแต่ต้องเชื่อฟังเท่านั้น พยนในมือสั่นระริก เตือนให้รู้ว่าปล่อยกูได้แล้วที่เหลือเดี๋ยวกูจัดการเอง นั่นเองเมื่อได้รับสัญญาณ พรานหนุ่มขว้างหุ่นอาคมสารใส่หมอกล้าสุดแรง และในเสี้ยววินาทีต่อมา หมอกล้าปอบร้ายมีอันกระเด็นหงายท้องบ้าง กลางอกแสบร้อนเร่าปวดหนึบจากบาทาของหุ่นพยนต์สีหน้าแสดงออกชัดว่ามันสับสนเป็นที่สุด ทั้งที่ตนอยู่ในสถานะแบบนี้ ทั้งที่ไม่มีใครจะสามารถสู้ได้ แล้วหุ่นพยนต์ตนนี้มันเก่งกล้ามาจากไหน ถึงเหวี่ยงตีนข้ามอากาศฟาดเสียเต็มแรงได้เล่า อาคมเข้มขลังของตนกันมันไม่อยู่เลยหรือ ใช่แต่ปอบอาคมเท่านั้นที่ตื่นตะลึง แม้แต่พรานพร้อมเองก็ตาค้างอ้าปากเผลอควันในใจว่า หากต้องสู้กับหุ่นพยนต์ตนนี้ คงไม่มีอย่างอื่นนอกจากความตายที่แท้จริงเท่านั้นกระมังที่ตนจะได้รับ อีกใจหนึ่งก็ตื่นเต้นยินดีลองถ้าเก่งและแกร่งขนาดนี้เห็นทีสิ่งที่หวังไว้ คงไม่ใช่เรื่องไกลความจริง ขนาดตีนเดียวยังเหนียวเสียความ ทีนี้ก็เพียงแค่รอเวลาให้ผู้ใหญ่บ้านตามมาเท่านั้น ต้องรอและรอ
ไอ้ของพันนี้คิดหรือว่าจะล้มกูได้ เมื่อกู้กูแค่เผลอเท่านั้น
ทันทีนั้น ปอบอาคมอวดอ้างสรรพคุณเกินตัวจบชนิดลิ้นยังไม่ทันได้เข้าปาก ก็มีอันต้องยึกยักโยกตัวหลบอุตลุด หุ่นพยนต์ผู้ใหญ่บ้านเป็นพวกไม่ชอบพูด พุ่งเข้าใส่ไม้กระชากลูกกระเดือกให้ขาดด้วยมือเปล่า ความว่องไวของทั้งอีกฝ่ายและตนจนแทบจะเรียกว่าดวงดีในครั้งนี้เล่นเอาปอบร้ายคนลุกว่าบ้าง ชักไม่ได้การ ดูท่าแล้วมันแกร่งจริงอย่ากระนั้นเลย เห็นทีต้องทิ้งป่าช้าแห่งนี้หนีไปหาที่รวบรวมกำลังเสียใหม่ ไวเท่าความคิด ปอบอาคมหมอกล้าหันขวับหมายจะหายวับหนีทว่ายังช้ากว่าการไขว่คว้าของหุ่นพยนต์ศึก ซึ่งกำลังคึกเต็มที่กระชากขาสุดแรง เล่นเอาข้อต่อกระดูกแทบหลุดจากเบ้า ตามด้วยเหวี่ยงร่างหมอกล้าแหวกอากาศข้ามความสูงกว่า 3-4 เมตรแล้วฟาดลงดินดังสนั่นยังไม่ทันได้ตั้งตัวตั้งท่าขาข้างเดิม พลันถูกหักกรอบเอาง่ายๆปานไม้แห้ง ฝ่าเท้าขนาดมหึมา ยกขึ้นแล้วกระทืบลงกระเบนเหน็บเล่นเอายุบลงดินจนตัวงอผิดรูปพรานพร้อมเห็นเพื่อนถูกกระทำเช่นนั้นแทบทำใจไม่ได้ แม้จะรู้อยู่ว่านี่เป็นวิธีที่จะหยุดไม่ให้ปอบร้ายนำร่างของหมอกล้าหนีไป แต่มันช่างยากเหลือเกินในการห้ามไม่ให้ตนพุ่งเข้าไปช่วยเพราะสงสารจำต้องเบนหน้าหนี
ไอ้พร้อม นี่มึงไม่คิดจะช่วยกูสักนิดเลยหรือเกลอ
เสียงตึง การล่อลวงของปอบร้ายมีอันชะงัก พยนต์ของผู้ใหญ่บ้าน ร้ายกาจอย่างไร้ปราณีไม่มีจิตใจเว้นช่องว่างให้มันล่อลวงพรานพร้อมเอาง่ายๆ กระทืบอีกครั้งแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้ซ้ำตำแหน่งเดิมเลื่อนขึ้นจากกระเบนเหน็บเป็นหลังคอแน่ละกระดูกกระเดี่ยวมีหรือจะไม่หัก ทว่านั่นหลักความจริง ต่างฝ่ายต่างก็รู้ดีอยู่แล้วว่าไอ้ที่นอนสิ้นท่าอยู่หาใช่หมอกล้าแต่เป็นปอบอาคมควบคุมร่าง มนุษย์ธรรมดาที่ไหนโดนเข้าแบบนั้นแล้วจะยังรอดอยู่ได้ ซ้ำเมื่อหลอกล่อพรานพอไม่สำเร็จก็พยายามโต้กลับเต็มที่แต่มันไม่มีความหมายตัวหักพลับกลางเป็นที่ทับกล้วยเพราะถูกจับฟาดกับต้นไม้เรียกได้เต็มปากเต็มคำว่าอ่อนปวกเปียกสิ้นท่าเลยทีเดียว
น้อยนะมึงเป็นแค่ของทำขึ้นกล้าดียังไงมาทำแบบนี้ เดี๋ยวกูจะสั่งสอนให้รู้ว่าใครเป็นใคร
เสียงผลัก ไม่รู้จักเข็ดจักหลาบอาจต้องใช้คำนี้จึงจะเหมาะกับปอบอาคมในร่างหมอกล้าเพราะทุกครั้งที่ท้าทายก็มีวายตนเองนั้นเล่าที่ถูกจัดการ นี่ก็เป็นอีกรอบพยนต์ตบเปรี้ยงเล่นเสหน้าหันหมุนได้รอบครึ่ง กระดูกที่หักต่อยังไม่ทันสนิทกลับหักซ้ำอีก พรานพร้อมเห็นแล้วแสนสมเพชเวทนาแต่ก็ทำได้เพียงดูท่าที ดักทางเอาไว้กันไม่ให้หนีทว่าดูแล้วความจริงคงไม่จำเป็นอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านว่าเอาไว้ เพียงพยนต์ปลายตัวเดียว ก็คุมสถานการณ์เอาไว้ได้อย่างหมดจดไม่ต้องห่วง ขณะเดียวกันทางผู้ใหญ่บ้านเมื่อพรายพยนต์อีกตัวถือครองเอาไว้ส่งสัญญาณเตือนว่าเจอตัวปอบร้ายและกำลังยำเสียมันมือมันเท้าก็พอดีเป็นเวลาเดียวกันกับ พวกพ้องลูกน้องที่เหลือ ถูกตามมาจนครบ ตนจึงนำหน้าฝ่าความสลัวรางพากำลังทั้งคนและผี มุ่งสู่ป่าช้าหมู่บ้าน ชายฉกรรจ์เพียง10 กว่าที่ตามหลังผู้ใหญ่อาจนั้นล้วนแล้วแต่เป็นพวกใจกล้าเก่งกาจด้านอาคมทั้งสิ้น แสงสว่างของวันใหม่ มาพร้อมกับกองทัพทั้งพรานและคนเล่นของขนาดย่อม ซึ่งนำโดยผู้ใหญ่อาจ พ่อบ้านหลงเหลง ที่เก็บงำความลับเรื่องราวความสามารถของตนเองเอาไว้ได้หลายสิบปี ปอบอาคมหมอกล้าเห็นทีจะรู้ชะตากระมังสายตาสีหน้าเริ่มชี้ชัดว่า อยากหนีเสียจากตรงนี้แล้วไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ อัดพลังใส่หุ่นพยนต์พรายเต็มที่ คราวนี้พอจะได้อยู่บ้าง นักรบหุ่นสารร่างยักษ์เสือกเท้าถอยหลัง 2-3 ก้าวกว่าจะตั้งหลักได้ปอบอาคมก็หันหลังกระโจนพรวดพรวดหนีไปไกลเสียแล้ว แน่ละ ตามคำสั่งที่ได้รับมา คือต้องจัดการรั้งเอาไว้ให้ได้จนกว่านายจะมา ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามแต่ คำสั่งต้องเป็นคำสั่ง ทว่า วินาทีนั้นพลันได้ล้มโครม ปอบอาคมไม่ซัดแล้วหนีเปล่าเสกเป่าเถาไม้พุ่งเลื้อยเข้าหาและรัดขาสองข้างเอาไว้ซ้ำยังล่ามขึ้นเอวขึ้นอกรัดพกแน่นเข้าเรื่อยๆ ที่สุดก็เหลือแต่ศีรษะเท่านั้นที่โผล่พ้นเถาไม้ให้เห็น พรายพยนต์พยายามสุดชีวิตทั้งดิ้นทั้งแหกแต่ก็ไม่สามารถชำแรกเถาไม้ซึ่งเคลือบไว้ด้วยอาคมได้ ปอบอาคมระเบิดเสียงหัวเราะเล็กแหลมด้วยความหยามใจ อีกไม่กี่สิบก้าวจะพ้นเขตป่าช้าสู่ป่ารก คราวนี้ละพ่อจะระเบิดพลังให้เต็มที่หนีให้สุดชีวิตแล้วค่อยกลับมาคิดบัญชีเอาทีหลัง แต่แล้วทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามคาดและตนคงพลาดต้องคมกระสุนได้แผลเวอะหวะไปแล้วเป็นแน่หากไม่ยั้งเท้ารั้งตัวโผกลับหลังพรานพร้อมร้ายกาจสมชื่อกระสุนนัดนั้นแม่นราวจับบางทั้งที่ระยะห่างและเวลาในการเล็งไม่เอื้อ ไม่พออีกสองนัดซ้อนต่อมายังแม่นขึ้นเรื่อยๆปอบอาคมจำต้องกระเถิบถอยห่างจากทางออกป่าช้าเข้ามาตรงกลางเช่นเดิม นั่นยังไม่น่ารำคาญใจ เท่ากับบรรดาผีในป่าช้าเริ่มลุกฮือเพิ่มความกล้าเมื่อเห็นว่าพญาปอบถูกเล่นงานพากันโผล่จากหลุมดักหน้าดักหลังกันให้วุ่น ตัวนั้นถูกฟาดกระเด็นไป ตนใหม่ก็โผล่มาจับแข้งดึงขาตัวนี้ถูกกระชากลากเหวี่ยงก็มีตนใหม่โผล่เข้ามากอดรัดรั้งไว้อีก ไอ้อีผีหาทั้งหลายฉันกล้านักคิดว่าหุ่นสารพรายพยนต์กับไอ้พร้อมจะช่วยคุ้มกะลาหัวมึงได้หรือ ปอบอาคมครวญ แต่แล้วก็จำต้องเร่งสะบัดวาดเหวี่ยงมือเท้าตะลุยฝ่าวงล้อมของผีหนีสุดกำลังพรานพร้อมเองก็เล็งยิงไม่เว้นช่องว่างให้เอาเสียเลย 3-4 นัดหลังเข้าเป้าทุกเม็ดเลือดสาดกระเซ็นเจ็บร้อนเผาไปทั้งองคาพยพ คาถาที่เคลือบคมกระสุนนั้นร้ายกาจปานลาวาเดือดใต้พิภพไหลแหวกแทรกไปทุกเส้นเลือดเส้นเอ็น เล่นเอาแทบก้าวไม่ออกไหนจะพวกผู้ใหญ่บ้านซึ่งอาคมร้ายแผ่พังพานมาแต่ไกลปานงูใหญ่ เลื้อยเข้ามาหาเหยื่อยามนี้ตนไม่สามารถรับมือได้ง่ายๆเป็นแน่ต้องหนี หนีและหนีเท่านั้นจึงจะรอดแต่แล้ว ทั้งพรานพร้อมปอบร้ายและผีทั้งหลายต้องพากันชะงักเสียงแต่โคมครามสนั่นลั่นปานป่าช้าถูกถล่มแว่วมาจากอีกด้าน ทุกสายตาหันไปมองและก็เห็นเช่นเดียวกัน คือสรรพสัตว์ซึ่งชัดว่าร่างกายกำยำใหญ่นั้นเกิดจากตอกสารผู้เป็นเจ้าของไม่ใช่ใครที่ไหนบรรดาลูกน้องทั้งหลายของผู้ใหญ่บ้านนั่นเอง
เจ้าพร้อมหลบไปให้พ้นทาง
ผู้ใหญ่บ้านตะโกนบอกพรานหนุ่มปฏิบัติตามทันทีโดยง่าย มันเป็นเวลาเดียวกัน กับที่ควายและเสือตอกสารพุ่งเข้าใส่สัญชาตญาณสัตว์เสกเจ้าของสั่งเอาไว้ พลังงานใดๆที่ไม่ใช่มนุษย์แท้นั่นคือศัตรูหากอยู่ใกล้หรือขวางทางจงกำจัดเสีย ตัวพรานพร้อมเองเป็นพยนต์มนุษย์พลังงานจึงดึงดูดให้สัตว์อาคม 2-3 ตัวพุ่งเข้าใส่อย่างมุ่งร้าย
เฮ้ยคุมของของผู้บึงให้ดีสิวะ
ครั้นเมื่อเห็นพรานหนุ่มหลบได้หวุดหวิดผู้ใหญ่บ้านทั้งโล่งใจและหัวเสียตวาดใส่ลูกน้องเสียงโครม แน่ละไม่มีใครไหนเล่าจะนึกโกรธเคือง ด้วยจับสัมผัสได้ว่าเวลานั้นผู้ใหญ่บ้านกำลังของขึ้น คงเกิดจากการหายเข้าบ้าน ว่าพระคาถาปลูกตัวเข้ารบกระมังจึงคึกตาลีตาเหลือกดุดันขนาดนี้ ผู้ใหญ่บ้านเหลือบเห็นพรายพยนต์ของตนกำลังดิ้นรนเพื่อให้หลุดพ้นจากเถาไม้พรานโขบกรามแน่นชักมีดหมอฟันฉับใส่อากาศเพียงครั้งเดียว เถาไม้ซึ่งเสกเป่าอาคมประจุเอาไว้โดยปอบร้าย มีอันฉีกขาดกระเด็นได้อย่างน่าอัศจรรย์
ไป ไปเอาตัวมันมา
ผู้ใหญ่บ้านออกคำสั่ง พรายพยนต์ดีดตัวลุกขึ้น แล้วก้าวพรวดพรวดตรงดิ่งเข้าไปหาปอบอาคมของหมอกล้าแล้วก็เป็นอีกครั้งที่มันกระชากเหวี่ยงใส่ต้นไม้บ้างจอมปลวกบ้าง ฟาดลงพื้นจนอ่อนเปรี้ยบ้าง เรียกว่าเมื่อผู้ใหญ่มาอาคมที่ประจุไว้ในพรายพยนต์ยิ่งแข็งแกร่งยังผลให้มันดุดันขึ้นอีกเป็นเท่าตัว ผู้ใหญ่บ้านปล่อยให้มันทำงานของตัวเองไปส่วนตนใช้เท้ากรวดเกลี่ยพื้นดินจุดที่ยืนอยู่นั้นให้เรียบเท่าที่จะเรียบได้ จากนั้นนั่งลงตั้งสมาธิส่งกระแสจิตติดต่อกับคนผู้หนึ่ง โดยสื่อผ่านของที่บุคคลผู้นั้นทิ้งเอาไว้เมื่อหลายปีที่ผ่านมา ผู้ใหญ่บ้านกำมันเอาไว้ในมือ ส่งจิตเรียกหาให้มาปรากฏตัวต่อหน้า ยามนี้ล่ะ คือเวลาอันสมควรที่เคยบอกกันเอาไว้
กราบนิมนต์ขอรับหลวงพ่อ เร็วเข้าเถิดขอรับ ช้าไปเจ้ากล้าจะยิ่งทรมาน มาจัดการเรื่องที่ท่านบอกไว้ ให้เสร็จเรื่องเสร็จราวไปเถอะขอรับ
สิ้นคำภาวนาจากผู้ใหญ่ ภิกษุชราร่างโปร่งแสงหน้าตาสดใส ผันปรากฏกายตรงหน้า ประกายระยิบระยับ ปานทุกอนูทั้งกายละเอียดและจีวรที่นุ่งห่มประดับด้วยเพชร ทว่าบางช่วงก็มีเกิดเป็นควันหม่นสีหมองไม่น่ามอง นั่นบอกให้รู้ว่า ภพภูมิที่ท่านไปอยู่ หลังมรณภาพดับขันธ์ หาใช่สถานที่ไม่ดี แต่ยังเหลือเศษซากจากกรรมบางส่วน ที่รั้งเอาไว้ให้ต้องทนทุกข์อาจเป็นจิตปรารถนาสุดท้ายของท่านเอง ที่ภาวนานับตั้งแต่เห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเรียกผู้ใหญ่ไปพบ หรือไม่ ก็คงเป็นกรรมเก่า ที่ยังชดใช้ไม่หมดเป็นเศษกรรมเสี้ยวสุดท้าย ท่านจึงถูกเรียกมาโดยง่ายและไอ้ที่มันเป็นควันสีมน คงหมดไปหลังจัดการกับปอบร้าย ปล่อยหมอกล้าให้หลุดพ้นจากพันธนาการกลับมามีลมหายใจคลองร่างตัวเองไว้ได้อีกครั้ง การปรากฏตัวของผู้มีพระคุณ ซึ่งไม่เคยได้พบกันเลยนับแต่ลาลับจากโลกนี้ไป ทำเอาพรานพร้อมเข่าอ่อนน้ำตาร่วง สีหน้าบอกชัดว่า ตื้นตันคิดถึงใจจะขาด ผิดกันถนัดกับหมอกล้า ที่ชักสีหน้าไม่พอใจ บอกว่าโกรธเกรี้ยวนั้นก็ใช่ บอกว่าหวาดกลัวก็ไม่ผิดนัก นั่นเพราะรู้จากวาระจิตว่าภิกษุรูปนี้มาที่นี่ด้วยจุดประสงค์เงินใด กำจัดตนนั่นเอง
ปล่อยกูปล่อยกูเดี๋ยวนี้ไอ้หุ่นชั้นต่ำ
ปอบร้ายอาคมคำรามด่าเสียเทเสีย ไร้วี่แววจอมอาคมผู้เงียบขรึมอย่างสิ้นเชิง หากเป็นคนทั่วไป คงมีน้ำโหที่โดนดูถูกแบบนั้น แต่มันไม่ได้ผลกับพยนต์ของผู้ใหญ่ มันไม่มีจิตใจไม่มีความคิดใดๆนอกจากทำตามคำสั่ง ลากเอาทั้งหมอกล้าและจิตปอบร้าย ที่พยายามทิ้งร่างนี้แต่ทำไม่ได้ เพราะมือที่กำข้อเท้าแล้วลากเอาลากเอานั้นไม่ต่างจากกุญแจอันแข็งแกร่งที่สลัดอย่างไรก็ไม่หลุด ยิ่งถูกลากเข้ามาใกล้ บรรดาลูกน้องผู้ใหญ่และสัตว์อาคมที่รุมล้อมอยู่เท่าไหร่ปอบร้ายยิ่งพยายามอาละวาดด้วยอาการคุ้มคลั่ง หากตนหลุดเข้าไปในขอบเขตที่ผู้ใหญ่บ้านสร้างเอาไว้ รับรองหนีไปไหนไม่ได้อย่างแน่นอน เพียงการใช้เท้ากวดเกลี่ยพื้นดินเมื่อครู่นั่นก็ทรงพลานุภาพอาบเอาไว้ด้วยพระเวทชั้นสูงแล้ว หากไม่ใช่จอมอาคมที่เหนือกว่าหมอกล้าไม่รู้กี่ร้อยเท่าคงทำไม่ได้ คิดได้แบบนั้นปอบร้ายยิ่งโมโหหนักเข้าไปอีก นี่ไอ้ผู้ใหญ่ชั่วคนนี้ มันเก็บงำความลับเอาไว้ได้แนบเนียนจนน่าเกลียดจริงๆ
ไม่ได้พบกันนานทีเดียวนะเจ้ากล้า และโยมด้วยเช่นกันนะโยมกลั่น มึงไม่ต้องมาเรียกชื่อกูไอ้แคล้วตายหาไปแล้วเสือกไม่ยอมปล่อยวาง มาวุ่นวายเรื่องของมนุษย์เขา ตอนเป็นพระก็เสือกทางโลกเป็นผีพระแล้วก็ยังมาเสือกไม่หาย มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย
หมอกล้าตวาดใส่ไม่ไว้หน้าผ้าเหลือง แม้จะมีสถานะผู้อาศัยในโลกวิญญาณเช่นเดียวกัน ทว่าความแค้นแต่หนหลังยังผลให้เกลียดขี้หน้าจนยอมกันไม่ได้ พรานพร้อมได้ยินแบบนั้นก็มีอันฉงน เมื่อครู่หลวงพ่อที่ตนเคารพเอ่ยชื่อหมอกล้าและใครอีกคนแน่ๆโยมกลั่นงั้นหรือใครกัน
การกระทำของโยม ช่างโหดร้ายเสียจริง กระทำกับลูกหลานไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่น แซงแฝงตัวอยู่ในสายเลือดและรอเวลายึดครองร่าง คิดหรือว่ามันจะช่วยให้โยม กลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกครั้ง ผู้ที่ควรปล่อยวาง คือโยมต่างหากเล่า ไม่ต้องมาสอน คนที่อยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ ต้องเที่ยวขอข้าวเขากินอย่ามาเสอออกปาก
หมอกล้า หรือแท้จริงแล้วก็คือปอบร้าย สวนกลับได้เจ็บแสบไม่น้อย พรานพร้อมโพล่งถามทันทีว่านี่มันอย่างไรกันแน่ กลั่นคือใคร แล้วตกลงมันเป็นไปเป็นมาอย่างไร ตนเริ่มจับต้นชนปลายไม่ถูกกระทั่งผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งรู้เรื่องราวทุกอย่างดีอธิบายสั้นๆให้ฟังอีกครั้ง ขณะเดียวกันก็เวทนาพรานพร้อมยิ่ง พักใหญ่ที่ผ่านมา ตนเล่าอะไรให้ฟังคงไม่เข้าหัวเข้าสมองเพราะเครียดอยู่กับเรื่องของหมอกล้านั่นเอง กลั่นคือนามของจอมอาคมต้นตระกูลของหมอกล้า หรือเป็นทวด ทวดผู้กินลูกหลานของตนไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่น ทวดที่ตายแล้วกลายเป็นดวงจิตร้ายกาจแฝงอยู่ในสายเลือดผู้ที่ใช้อาคม พร้อมจะถูกปลุกขึ้นมาในฐานะปอบร้ายนั่นเอง